แบบฝึกหัด 1.3 นะคะ แสดงวิธีเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ มาดูข้อที่ 1 นะคะ ข้อนี้เราก็จะใช้วิธีเปรียบเทียบกับ1ส่วน2นะคะ วิธีทำเนื่องจาก4ส่วน5นะคะ 4 มากกว่าครึ่งหนึ่งของ 5 นะคะ เพราะนั้น4ส่วน5มากกว่า1ส่วน2นะคะ และ3ส่วน7นะคะ 3 น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของ 7 นะคะ เพราะนั้น3ส่วน7น้อยกว่า1ส่วน2นะคะ ดังนั้น4ส่วน5มากกว่า3ส่วน7นะคะ แล้วก็ตอบ4ส่วน5มากกว่า3ส่วน7นะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ มากกว่าครึ่งหนึ่งของ 10นะคะ แล้วก็5ก็มากกว่าครึ่งหนึ่งของ 6นะคะ เพราะนั้นเราจะใช้วิธีการทำส่วนให้เท่ากันนะคะ วิธีทำค่ะเราก็จะใช้ตารางการคูณนะคะ คูณนะคะ6 10นะคะ6 1เป็น6นะคะ10 1เป็น10นะคะ ต่อไป6 2เป็น12 12เป็น20นะคะ ต่อไป6 3 18นะคะ13เป็น30นะคะ ต่อไปนะคะ6 4 24นะคะ แล้วก็14เป็น40นะคะ ต่อไปนะคะ6 5 30นะคะ10คูณ5ก็เป็น50นะคะ เพราะนั้นเราก็จะเจอจำนวนที่เหมือนกันนะคะ ก็คือ30นะคะ เราก็จะได้7ส่วน10เท่ากับ7คูณ3ส่วนด้วย10คูณ3นะคะ เท่ากับ21ส่วน30นะคะ ต่อไป5ส่วน6เท่ากับ5คูณ5ส่วนด้วย6คูณ5นะคะ เท่ากับ25ส่วนด้วย30นะคะ แล้วก็เนื่องจาก21ส่วน30น้อยกว่า25ส่วน30นะคะ ดังนั้น7ส่วน10น้อยกว่า5ส่วน6นะคะ เราก็ตอบ7ส่วน10น้อยกว่า5ส่วน6นะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะ เราก็จะใช้ตารางการคูณนะคะ ในการเปลี่ยนส่วนให้เท่ากันนะคะ เราก็จะได้ คูณ 12 18 นะคะ 12 1 เป็น 12 18 1 เป็น 18 นะคะ 12 2 เป็น 24 18 2 เป็น 36 นะคะ 12 3 เป็น 36 นะคะ 18 3 เป็น 54 นะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้จำนวนที่เหมือนกันนะคะ วิธีทำ 6 ส่วน 18 ก็เท่ากับ 6 คูณ 2 ส่วนด้วย 18 คูณ 2 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 12 ส่วน 36 นะคะ ต่อไป 4 ส่วน 12 ก็เท่ากับ 4 คูณ 3 ส่วนด้วย 12 คูณ 3 นะคะ เท่ากับ 12 ส่วน 36 นะคะ ทีนี้ก็เนื่องจาก 12 ส่วน 36 เท่ากับ 12 ส่วน 36 นะคะ ดังนั้น 6 ส่วน 18 เท่ากับ 4 ส่วน 12 นะคะ เราก็ตอบ 6 ส่วน 18 เท่ากับ 4 ส่วน 12 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ เราก็ใช้ตารางการคูณนะคะทำส่วนให้เท่ากัน เราก็จะได้ 9 15 นะคะ 9 1 เป็น 9 15 1 เป็น 15 9 2 18 15 2 30 9 3 27 15 3 เป็น 45 นะคะ ต่อไป 9 4 36 15 4 60 9 5 45 15 5 เป็น 75 นะคะ เราก็จะได้จำนวนที่เหมือนกันคือ 45 นะคะ เราก็จะได้วิธีทำ 5 ส่วน 9 เท่ากับ 5 คูณ 5 ส่วนด้วย 9 คูณ 5 นะคะ เท่ากับ 25 ส่วนด้วย 45 นะคะ แล้วก็ 8 ส่วน 15 เท่ากับ 8 คูณ 3 ส่วนด้วย 15 คูณ 3 นะคะ เท่ากับ 24 ส่วนด้วย 45 เนื่องจาก 25 ส่วน 45 มากกว่า 24 ส่วน 45 ดังนั้น 5 ส่วน 9 มากกว่า 8 ส่วน 15 นะคะ ตอบ 5 ส่วน 9 มากกว่า 8 ส่วน 15 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ เราก็จะใช้ตารางการคูณนะคะทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้คูณ 8 แล้วก็ 10 นะคะ 8 1 เป็น 8 10 1 เป็น 10 นะคะ 8 2 16 10 2 เป็น 20 นะคะ 8 3 24 10 3 ก็เป็น 30 นะคะ ต่อไป 8 4 32 10 4 เป็น 40 นะคะ 8 5 40 15 50 นะคะ เราก็จะได้จำนวนที่เหมือนกันนะคะ เราก็จะได้วิธีทำ7ส่วน8เท่ากับ7คูณ5ส่วนด้วย8คูณ5นะคะ เท่ากับ35ส่วนด้วย40นะคะ ต่อไป9ส่วน10เท่ากับ9คูณ4ส่วนด้วย10คูณ4นะคะ เท่ากับ36ส่วนด้วย40นะคะ เนื่องจาก35ส่วน40น้อยกว่า36ส่วน40นะคะ ดังนั้น7ส่วน8น้อยกว่า9ส่วน10นะคะคำตอบนะคะ7ส่วน8ก็จะน้อยกว่า9ส่วน10นะคะ ต่อไปข้อที่6นะคะ ใช้ตารางการคูณเหมือนเดิมนะคะ20 25 1ก็เป็น20กับ25 2ก็จะเป็น40กับ50นะคะ3ก็จะเป็น60กับ75 4ก็จะเป็น80กับ100 5ก็จะเป็น100กับ125นะคะ เราก็จะได้100นะคะ วิธีทำ15ส่วน25เท่ากับ15คูณ4ส่วนด้วย25คูณ4นะคะ เท่ากับ60ส่วนด้วย100นะคะ ต่อไป12ส่วน20ก็จะเท่ากับ12คูณ5ส่วนด้วย20คูณ5นะคะ เท่ากับ60ส่วนด้วย100นะคะ เนื่องจาก60ส่วนด้วย100เท่ากับ60ส่วนด้วย100ดังนั้น15ส่วน25เท่ากับ12ส่วน20นะคะคำตอบ15ส่วน25เท่ากับ12ส่วน20นะคะ ต่อไปข้อที่7นะคะ เราก็จะใช้ตารางการคูณนะคะ6กับ9 6 1เป็น6 9 1เป็น9 6 2 12 9 2 18 6 3 18 9 3 27เราก็จะได้18นะคะงั้นวิธีทำ7ส่วน9เท่ากับ7คูณ2ส่วนด้วย9คูณ2เท่ากับ14ส่วนด้วย18 5ส่วน6เท่ากับ5คูณ3ส่วนด้วย6คูณ3เท่ากับ15ส่วน18นะคะ เนื่องจาก 14 ส่วน 18 น้อยกว่า 15 ส่วน 18 นะคะ ดังนั้น 7 ส่วน 9 น้อยกว่า 5 ส่วน 6 นะคะ ตอบ 7 ส่วน 9 น้อยกว่า 5 ส่วน 6 นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ จะเห็นว่า 18 ส่วน 15 เป็นเศษเกินนะคะ เราก็จะได้ว่าวิธีทำเนื่องจาก 18 ส่วน 15 เป็นเศษเกินซึ่งจะมากกว่า 1 นะคะ และ 11 ส่วน 12 นะคะ น้อยกว่า 1 นะคะ ดังนั้น 18 ส่วน 15 มากกว่า 11 ส่วน 12 นะคะคำตอบนะคะ 18 ส่วน 15 มากกว่า 11 ส่วน 12 นะคะ